Lamborghini Murciélago คือตำนานแห่งโลกซูเปอร์คาร์จากอิตาลีที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักออกแบบทั่วโลก การออกแบบที่ดุดันเฉียบคมของ Lamborghini Murciélago นำเสนอความเร็วพลังเสียงคำรามเครื่องยนต์ วี สิบสอง การดีไซน์ล้ำยุคที่กลายเป็นไอคอนของวงการรถยนต์ ความปราดเปรียวบนท้องถนนการควบคุมที่เฉียบคมและแม่นยำ โครงสร้างแอโรไดนามิกที่ทำให้รถแนบกับพื้นทุกการเข้าโค้ง หนึ่งในรุ่นสุดท้ายที่ใช้เกียร์ธรรมดาส่งแรงบิดโดยตรงสู่ผู้ขับขี่ การเปิดประตูแบบปีกนกซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแลมโบกินี การตกแต่งภายในด้วยหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์ ความหรูหราและดิบเถื่อนรวมอยู่ในรถคันเดียว เครื่องยนต์ หกจุดสอง ลิตรไปจนถึง หกจุดห้า ลิตรในรุ่น แอล พี หกสี่ศูนย์ ให้พละกำลังมากกว่า หกร้อย แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในไม่ถึง สามจุดสี่ วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะเพื่อการยึดเกาะถนนที่เหนือชั้น อัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ฉับไวเฉียบคมและน่าตื่นเต้น คำรามของท่อไอเสียที่กลายเป็นเสียงดนตรีแห่งความแรง การออกแบบโดยลูเซดอนเคอร์โวเกซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าของแลมโบกินีไปตลอดกาล รุ่นพิเศษอย่าง แอล พี หกร้อยเจ็ดสิบ ถึง ซี เอส วี ที่หายากและเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก น้ำหนักเบาลงด้วยการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั่วทั้งคัน สปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มแรงกดอากาศในความเร็วสูง ความน่าหลงใหลขององค์การขับขี่ด้วยเกียร์ E เกียร์หรือธรรมดาการผลิตแบบจำนวนจำกัดทำให้แต่ละคันกลายเป็นตำนาน ความโดดเด่นเหนือใครในทุกมุมถนน ทุกสายตาจับจ้องเมื่อมันแล่นผ่าน ความคลาสสิกที่ไม่มีวันตายแม้จะถูกแทนที่ด้วยอเวนทาดอร์แต่ชื่อมูซีเอลาโกยังคงอยู่ในใจแฟนพันธุ์แท้ ความหมายของชื่อคือค้างคาวในภาษาสเปน สื่อถึงความดุดันลึกลับและความเร็วความโด่งดังจากภาพยนตร์และวิดีโอเกมหลายเรื่องที่รถคันนี้ปรากฏ เสียงการสตาร์ทที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แบรนด์แลมโบกินีที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและนวัตกรรม ความสวยงามของตัวถังที่ไหลลื่นเหมือนกระแสลม ความสมดุลระหว่างศิลปะและวิศวกรรมยนต์ เทคโนโลยีช่วงล่างที่พัฒนาอย่างละเอียดอ่อน การเข้าโค้งที่มั่นคงและมั่นใจได้ การใช้งานในสนามแข่งและบนถนนจริงอย่างไร้ที่ติ ตำนานการต่อสู้ในวงการซูเปอร์คาร์ระหว่างแลมโบกินีและเฟอร์รารี ภาพลักษณ์ที่ดุดันแต่หรูหราพลังงานดิบจากเครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่ไร้การ